สวัสดีพี่น้อง เราจะกินขนมปังหมูหยองกับกาแฟ พ่อไหย่ต้มกาแฟแล้วค่ะ แม่น้อยกำลังจะเฮ็ดขนมปัง ใส่เนย ขนมปังออกมาจากช่องฟรีซนะคะ เพราะว่าบ้านแม่น้อยสิซื้อขนมปังไว้ในช่องฟรีซ อยากกินก็ค่อยเอาออกมา เก็บได้เท่าที่เฮาอยากจะเก็บเลย เป็นปีก็เก็บไป นี่จ้ะ เปิดกระทะอยู่ รอสักครู่ เอาออกสองแผ่น มันหล่น กลับไม่ได้ มันกลับไม่ได้เนาะ นี่เลย กาแฟยามบ่าย แม่น้อยก็อาบน้ำ เห็นว่าบ้านเฮาฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย ใส่ขนมปัง ขนมปัง หมูหยอง หมูหยอง เตรียมจานต่อ ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อน มังฮ้องอ่ะ เมนูง่ายๆ บายแม่ไหย่น้อยวันนี้คนละสองแผ่นพอ เอาให้หมดถุงนี่ ไปเปิดถุงใหม่ค่ะ เทื่อกะกินกาแฟกับขนมนู่นนี่นั่นหลายกะเบื่อเนาะค่ะ นี่ กินแบบเดิมๆ มันก็น่าเบื่อ เราก็เปลี่ยน เปลี่ยน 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 อันนี้อีก เหลืออีกชิ้นหนึ่ง ทำให้เสร็จทั้งสองแผ่น นี่ เรียบร้อยจ้า เสิร์ฟ พ่อใหญ่เพิ่นจะกินกับอันชีส Lämna den, jag diskar sen. Det är varm. Borta, borta. เออ สิเฮ็ดดอก
Tänkte ta bort det där så slipper du komma ner och stoppa igen. Jag vill ha kaffe.
ฮะ Min. Juice för dig.
Ja. Men det kan ta du om du vill.
แน่ บอกแม่น้อยเอาชีส เศร้า แม่น้อยเอาไปจิ
Ja, det är bra.
กระดาษ <laughs> มืดเรียกก็สมมติสเว่น ครึ้มคือฝนสิตก แต่บ่ตกพี่น้อง หมอสั่น อันเดิม มาสั่นอย่างงามนี่เนาะ ขับจักรยานแฮงสั่นปานปอบเข้า Du sa de ska ha snö eller någonting.
Kan bli. Men mest troligt var det väl att det skulle bli regn.
Mm.
För då, lokalt som de säger. Är det lite kallare, där kan det bli övergå i snö.
หิมะยังตกอยู่เด้อพี่น้อง ปลายเมษา เพิ่นสิขึ้นพฤษภาล่ะ อากาศทางนี้เพี้ยน ทางบ้านเฮาก็แห้งแล้ง Thailand jättevarmt.
Jaha.
Har inte regnat, har inte, det är som de odlar ris, har inte vatten, ingenting, kan inte börja.
Nej.
เมืองไทยนั่นบ่มีฮอดน้ำ ฝนบ่ตกนาก็เฮ็ดบ่ได้ คันแม่น้อยสั่นแม่น้อยต้องหาทางห่อไว้จั่งซี้ บ่ซั้นก็ต้องใช้อีกมือหนึ่งมาจับ มันสั่น เห็นบ่นี่ ยามมันเป็น
Ja, det
มันคือคนลอย คือจั่งคนจับหยังบ่ได้
Riktigt
มันสิบ่มีแฮงเลย มันสั่น ขึ้นเครื่องบินได้บ่ ขนาดขี่จักรยานฮอดไฟแดงละสั่นปานปอบเข้า ย้านว่าสั่น ในหัวนี่ว่ามันตีกันอยู่ พ่อไหย่ถามอยู่ เจ้าสิขึ้นเครื่องบินผู้เดียวได้อยู่ติ ยังคิดยากพี่น้อง ยากอยู่เด้ แล้วคือว่าไปนั่งถ่าอยู่อันขึ้นเครื่องน่ะ สิกินยานอนหลับลัดไปเลย แบบว่า ไปนั่งถ่าอยู่เกต พอเขาเปิดให้เฮาเข้าไปข้างในปุ๊บ สิกินยานอนหลับเลย คิดพ้อตอนเครื่องสิบินขึ้นนะ สั่นละทางนี้ใจวาบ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 นะ Vill inte prata med Sven idag.
Nej, inte än.
Inte ringa. ทางสั่น น่าห่วงนะ แม่น้อยขึ้นเครื่อง เพราะแม่น้อยสั่นอย่าง มันก็กิน
Ja, ta du då. Ja.
Nästa månad det är som <clears throat> döda jävla lång tid.
Ja, det är det.
13 nästa månad. Hon som död. เอื้อยแม่น้อยอัน เดือนหน้าก็ครบรอบตายอีก
Men det var många år sedan eller?
Tio, va?
Ja, det är ett tag sedan.
หลายปีบ่ หลายปีอยู่ ลืมแล้ว ตั้งแต่ข้อยกลับเมืองไทยรอบใดล่ะ ลืมเลย คันเจ้าสั่นอยู่ยังบ่พร้อม อย่าทันไปเด้อ ว่าซั่น บ่ห่วงอยู่เทิงเครื่อง ย้านสติหลุด Tio ungefär. Död.
Mm.
คันเอิ้นพี่สาวคนนั้นคนนี้บ่ได้ดอก ต้องว่า เออ เออ เพราะว่าพ่อใหญ่กับพี่สาวพ้อกันแล้ว พ่อใหญ่ลาวกินเบียร์ เบียร์เอิ้น เอิ้น เอิ้น <laughs> พี่สาวแม่น้อยมันบ่เอิ้น เอิ้น เอิ้น มันเอิ้นพ่อใหญ่ว่า เออ เออ แล้วเลยจำได้ว่า เออ เออ När hon ger mig någonting för du små เออ เออ เดี๋ยวยังให้กินก็ เออ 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 คนหัวเบิดตลาด แม่ค้าหน้าบ้าน นางรอได้เพิ่นนั่น ถามว่าแม่สิเฮ็ดหยังอีกบ่ บ่ ซั่นตัดผมให้ข่อยแน่ พะนะ ขยะหลังบ้านเคลียร์แล้วอีหลีมื้อนี้ เหลือขยะในห้องเก็บของข้างล่างนะ En tjej, hon ska komma från vatten, vad heter kö bakom. Promenera. ผู้เฒ่าย่างออกกำลังกาย ใส่ไม้สองข้าง มึงสิสั่นอะหยัง กูสิรางวัลมึงน่ะ
Sven vill jag gå på fotboll.
ฟุตบอล Någonstans?
Ockelbo.
Aha.
Ockelbo, Stensätra.
อ๋อ
På
Kör själv, va?
Fredag. Va?
Kör bil själv.
Nej, han vill inte åka. Ja, han kör ju bil. Men han ville ha sällskap. Förut åkte han och Britt-Marie jämt.
Ja.
Tillsammans.
Vill du åka med han?
Nej, ja, det...
Han gör det, men vilken tid?
Ja, de börjar klockan 7.
โอ้ย
Ja.
Börjar klockan 7?
Då är det slut alldeles före 9.
Ja. Om du vill gå och titta kan gå.
Ja, han frågade om inte jag ville gå.
Då kan gå med. Men vi inte laga mat, tillbaka måste äta i restaurang. Om gå fotboll.
Ja. Jag får se.
เพิ่นว่าน้องเพิ่นน่ะอยากเบิ่งฟุตบอลวันศุกร์
Jag sa först att nej, för fan, inte jag. Eller, åka och sitta där i kylan.
แต่ก่อนน้องสิไปนำเมีย เมียตายบ่มีหมู่ เพิ่นถามอ้าย
Men sen sa jag det att det blir mycket fint väder då. Det blir varmare. Och ingen jävla storm.
Om varm det blir bra, om kan gilla inte. Men om varm okej, står och titta, de spelar. Men vi inte kör bil, kan dricka öl någonting lite.
Han går kolla ut kämpa för annat. Men om du vill åka han sa det. För vet jag.
Ja, jag sa det att det blir riktigt fint väder. Mycket bättre än vad det har varit igår och idag.
Mm.
Då kan det hända, då skulle jag ringa och tala om för honom. Så.
Mm.
Ja, nej, för han visste ingen. Han hade frågat Lukas. För Lukas har väl sagt det förut han att
Mm.
du går på någon fotboll och jag är ledig så kan jag följa med dig, så. Han sa sen att det är så jävla tråkigt att vara själv, så.
อ๋อ อืม
Han vill inte gå ner på Jämvan heller. Själv.
อ๋อ อยากเบิ่งฟุตบอลซุเทื่อไปไสมาไสเมียไปนำเด้เมียตายแล้วก็บ่มีหมู่มาชวนอ้าย อ้ายก็บ่กล้าเว้าบอกเมียเฮาแต่มาบอกเมียแม่เลยว่าเจ้าอยากไปเจ้าก็ไปข้อยไปนำก็ได้แต่ถ้าเจ้าไปนะฟุตบอลมันเล่นอ้าวฟุตบอลมันเตะตอนทุ่มหนึ่ง ก็ซั่นเตะแล้ว3 ทุ่ม เฮาก็บ่ต้องเฮ็ดกับข้าวเด้อกลับมาเฮาก็แวะร้านอาหารกินข้าวอยู่ร้านอาหารซั้นนะ คันอยากไปก็ไปแม่น้อย
Men Lukas jobbar ju till 7 han.
ว่า
Så han kunde ju inte följa med. För då började ju matchen och Ockelbo.
Dom det vet du, dom det ungdom, de inte som barn förut เพิ่นจ่มให้หลานว่าแต่ก่อนมึงก็ไปนำกูแม่น้อยแล้วว่ามันสิไปจั่งใดหลานน่ะเขาเป็นบ่าวเขามีผู้สาวเขามีเมีย แต่ก่อนเพิ่นว่าแต่ก่อนหลานไปไสก็ไปนำเพิ่นว่าแม่นแล้วเขาใหญ่แล้วเขาบ่ได้อยากไปนำเจ้าแล้วเนาะเขามีเมียเนาะแต่งานศพแม่อัน
Ja.
แม่ใหญ่เขาก็ยังเอาเมียมางานศพอยู่หลานเจ้าน่ะ
Och sen var det väl en till som han tänkte på, men nej, han ville inte ringa till han heller.
สิชวนหมู่ก็บ่อยากชวนไปเลยมาชวนอ้าย
Och det var ju en som brukar prata i
อ๋อ
högtalaren i Stensätra.
อ้ายก็บ่ทันหาเว้ากับเมียก็เลยว่าเดี๋ยวอีกจักมื้อสองมื้อก่อน
Men
<laughs> มื้อนี้ข้อยเลยถามว่าเจ้าคุยกับน้องเจ้าแล้วไป ยังบ่ได้คุยเพิ่นก็เลยว่าน้องอยากไปเบิ่งฟุตบอลแต่ว่าบ่ได้อยู่นี่เด้พี่น้องอยู่พู้นอยู่เมืองอันไปเฮ็ดแต่ใดโอคิโบ อยู่โอคิโบเมืองที่อัน ราชินีสวีเดนบ้านผัวของเพิ่นน่ะบ้านผัวสวีเดนราชอันบ้านของอำเภอของอัน บ้านอำเภอของผัวสวีเดนอันผัวราชินีสวีเดนเออ Det är hon som vad heter namn prinsess Sverige han som gifta med Sverige prinsess eller Sverige dotter kung han som bor
ja, ja, ja.
Ockelbo.
Ja, han kommer från Ockelbo.
เออ เมืองอ่ะ เมืองที่ผัว พระราชินีบ้านนี่เพิ่นอยู่
Det stämmer. Han är därifrån.
แต่ว่าจังหวัดเดียวกันก็ไม่น้อยนั่นล่ะ แต่อยู่พุ่น อยู่
Men han är nog inte där eller?
คนละ เมือง คนละอำเภอ ไป ถ้าเจ้าอยากไปเจ้าก็ไป บ่ว่าดอก ก็เลยว่าเกรงใจเมีย เมียเลยว่า เพราะว่าวันศุกร์เมียก็บ่ไปไสเนาะ ไปไสกูก็บ่รับนัดหมู่เด้ ไปไสก็บ่ได้เด้ วันศุกร์เป็นวันที่ว่าสิต้องกินเหล้ากินข้าวนำกันนี่ ก็เลยบ่อยากหนีไปไส เพิ่นก็เลยบ่หันเว้าเด้ เพิ่นก็เกรงใจเฮากลับคืนตั๊ว เพราะว่าวันศุกร์เฮาบ่หนีไปไสเด้ เฮาก็บ่เคยรับนัดผู้ใดนำ ก็เลยว่าอยากไปก็ไป หรือสิให้ข้อยไปเป็นหมู่ข้อยก็ไป หันบอกข้อยก่อน ข้อยจะได้ฮู้ บ่แม่นมาบอกจ้อๆ เพิ่นเลยว่าเดี๋ยวเพิ่นเบิ่งอันนั่นก่อน เพิ่นว่าเบิ่งอากาศก่อน มันหนาวหรือมันร้อน ก็อยากให้เพิ่นไปอยู่ดอก เพราะว่าเพิ่นสิได้เปลี่ยนบรรยากาศ ทำท่าแม่ไหย่น้อยบ่อยากไป อยากปฏิเสธว่าถ่าอยู่บ้านได้บ่ ประมาณนั้นเนาะพี่น้อง แต่ว่าเรื่องอันมือสั่นเดี๋ยวค่อยว่า เรื่องไปนั่นแม่น่ะสิคุยกับหมอวันศุกร์นี่ล่ะ